วันนี้ครับผมจะมาสรุปนะครับสินเชื่อบ้านจากธนาคารธอส ในช่วงปลายปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้ครับว่าในครึ่งปีหลังนี้เนี่ยเขามีสินเชื่ออะไรให้เราไปขอบ้างครับและแต่ละตัวครับมีจุดเด่นเป็นยังไงเงื่อนไขเป็นยังไงและที่สำคัญครับอัตราดอกเบี้ยเป็นยังไงเนี่ยจะมาเล่าให้ทุกคนฟังอย่างละเอียดเลยนะครับในคลิปนี้ แต่ก่อนอื่นนะครับอยากจะชวนทุกคนมาคุยกันก่อนนะครับว่าการที่เราซื้อบ้านในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับที่เป็นปีแห่งการแพร่ระบาดของไวรัสโควิดแบบนี้ครับมันมีข้อดีอะไรอยู่บ้างครับจากที่ผมได้รวบรวมข้อมูลมานะครับถ้าเกิดว่าเรานะฮะกู้ซื้อบ้านในช่วงปลายปีนี้ครับข้อแรกเลยนะครับสิทธิประโยชน์ที่เราจะได้รับคือถ้าเราซื้อบ้านมือหนึ่งนะครับที่ตรงตามเงื่อนไขของทางรัฐนะเราจะได้นะครับเข้าร่วมมาตรการลดค่าโอนค่าจดจำนองจากทางภาครัฐนะครับซึ่งก็ต้องบอกนะครับว่าการลดค่าโอนค่าจดจำนองครั้งนี้ครับช่วยประหยัดค่าใช้จ่ายเราเป็นจำนวนมากเลยนะครับค่าโอนครับจาก สองเปอร์เซ็นต์ เหลือ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ครับค่าจดจำนองครับจาก หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เหลือ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ครับจาก สองหมื่น เหลือ หนึ่งร้อย จาก หนึ่งหมื่น เหลือ หนึ่งร้อย ครับประหยัดไปเยอะจริงๆนะแต่ต้องย้ำอีกทีนะครับว่าไม่ใช่บ้านทุกหลังคอนโดทุกห้องจะเข้าร่วมมาตรการนะครับต้องตรงตามเงื่อนไขของรัฐนะครับที่เขาแจ้งมาคือเป็นโครงการจัดสรรมือหนึ่งราคาไม่เกินสามล้านนะครับเป็นประมาณนี้อันนี้คือเรื่องแรกครับสำหรับเรื่องที่สองนะครับในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้ครับหลายๆคนก็น่าจะทราบข่าวนะฮะว่า Developer หลายๆเจ้าครับต่างพากันจัดแคมเปญลดราคาจัดหนักจัดเต็มบางที่ลดไป สามสิบ สี่สิบ บางที่เอาหนักๆก็ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยก็มีบางที่ซื้อห้องแถมเฟอร์แถม built-in แถมรถแถมนู่นนี่นั่นนะครับเยอะแยะไปหมดเลยโดยเฉพาะอย่างยิ่งครับถ้าเข้าใกล้ปลายปีเท่าไหร่นะฮะยิ่งช่วงปิดปีเท่าไหร่เนี่ยโปรโมชั่นนะครับจะยิ่งเข้มข้นขึ้นเรื่อยๆนะครับดังนั้นเนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งโอกาสนะฮะที่ดีมากๆสำหรับคนที่จะซื้อบ้านในช่วงเวลานี้และประโยชน์ข้อสุดท้ายนะครับถ้าจะซื้อบ้านในปีนี้เนี่ยก็คือดอกเบี้ยครับอยู่ในช่วงราคาที่ถูกมากๆนะครับตั้งแต่ปี หกสาม นะครับดอกเบี้ยนโยบายรวมถึงดอกเบี้ยเงินกู้ เอ็ม อาร์ อาร์ เอ็ม แอล อาร์ เอ็ม โอ อาร์ เนี่ยครับได้มีการปรับลดลงมาเรื่อยๆนะครับจนมาถึงปลายปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้เนี่ยดอกเบี้ยก็ยังคงถูกอยู่ดีนะครับดังนั้นสรุปรวมเลยนะครับถ้าเกิดว่าเรามีความพร้อมเราวางแผนที่จะซื้อบ้านมาเรียบร้อยแล้วเนี่ยการซื้อบ้านในช่วงครึ่งปีหลังของปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เนี่ยผมว่าเราก็จะได้ประโยชน์ไปเยอะมากๆเลยนะครับดังนั้นครับกลับมาเรื่องเดิมฮะผมก็เลยนะครับรวบรวมผลิตภัณฑ์นะครับสินเชื่อบ้านของธอสเนี่ยแหละครับมาให้ทุกคนดูกันนะครับเพราะธอสเนี่ยเขาก็จะมี product ต่างๆออกมาเยอะครับโดยหลักๆแล้วครับก็จะเป็นสินเชื่อเพื่อที่อยู่อาศัยสินเชื่อสำหรับการซื้อบ้านซื้อคอนโดนะครับปลูกบ้านอะไรพวกนี้แหละมาสรุปให้ทุกคนฟังกันครับว่าในครึ่งปีหลังนี้เนี่ยมี Product ตัวไหนน่าสนใจบ้างตัวไหนเหมาะกับเราบ้างเงื่อนไขตัวไหนที่มันเหมาะกับเราบ้างนะครับเดี๋ยวเข้าไปฟังพร้อมๆกันเลยนะครับมาที่สินเชื่อตัวแรกนะครับสินเชื่อตัวแรกเนี่ยเป็นสินเชื่อบ้าน New Home นะครับตรงตามชื่อครับสินเชื่อตัวนี้ไว้สำหรับการกู้ซื้อบ้านใหม่คอนโดใหม่นะครับที่ยังไม่มีการเปลี่ยนมือหรือเปลี่ยนเจ้าของมาก่อนนะครับก็สามารถใช้สินเชื่อตัวนี้ได้นะครับ ระยะเวลาผ่อนนะครับของสินเชื่อบ้าน New Home ตัวนี้เนี่ยสามารถผ่อนได้ สี่สิบ ปีครับและนะครับจะต้องผ่อนกับเขาไม่น้อยกว่า สาม ปี หก เดือนนะครับในส่วนนี้ก็สำคัญนะเพราะว่าเวลาเราจะไปรีไฟแนนซ์เนี่ยเราก็ต้องดูระยะเวลาตรงนี้แหละครับว่าแบงก์กำหนดให้เราผ่อนขั้นต่ำกับเขาเท่าไหร่นะครับอ่ะโอเค สินเชื่อ New Home นะครับจะสำหรับบ้านใหม่คอนโดใหม่นะครับที่วงเงินกู้ตั้งแต่ หนึ่งจุดห้า ล้าน และไม่เกิน สองจุดห้า ล้านนะครับดังนั้นการที่เราเลือกสินเชื่อ New Home เนี่ยมันจะทำให้เราเข้าไปกับมาตรการลดค่าโอนค่าจดจำนองโดยปริยายเลยนะครับมันจะล็อกกันพอดีเลยอ่ะโอเค มาดูดอกเบี้ยครับผมว่าดอกเบี้ยเขาโอเคเลยนะดอกเบี้ย หก เดือนแรกของเขาเนี่ยครับอยู่แค่ หนึ่งจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปีเท่านั้นเองนะครับนะหกเดือนแรกนะครับส่วนเดือนที่เจ็ดนะครับไปจนถึงเดือนที่สิบสองเนี่ยก็จะขยับขึ้นมาเป็น สองจุดแปดเปอร์เซ็นต์ ต่อปีนะครับส่วนดอกเบี้ยในปีที่สองนะครับจะอยู่ที่ สามเปอร์เซ็นต์ ต่อปีและดอกเบี้ยในปีที่สามครับจะอยู่ที่ สามจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปีนะครับสรุปรวมๆแล้วครับอัตราดอกเบี้ยเฉลี่ยนะครับสามปีแรกของเขาเนี่ยจะอยู่ที่ สองจุดเก้าหกห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปีนะครับก็ต้องถือว่าไม่ได้แพงมากนะครับอยู่ที่ไม่เกิน สามเปอร์เซ็นต์ ต่อปีถือว่าใช้ได้เลยนะครับ เขาก็บอกนะครับว่าเริ่มต้นผ่อนนะครับง่ายๆนะครับเพียงเดือนละ ห้าพันสองร้อย บาทต่อเดือนเท่านั้นเองนะครับอันนี้น่าจะเป็นในวงเงิน หนึ่งล้านบาทแล้วก็ระยะเวลา สี่สิบ ปีนะครับอ่ะดังนั้นนะครับนี่ก็เป็นสินเชื่อตัวแรกนะครับของธนาคารธอสนะครับมาที่สินเชื่อตัวที่สองนะครับเป็นสินเชื่อที่ชื่อว่าธอสเพื่อสานรักนะครับปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ สินเชื่อตัวนี้ครับก็สามารถขอได้จนถึงวันที่ สามสิบ ธันวาคมนะครับปี สองห้าหกสี่ นะเงื่อนไขแรกเลยนะครับคือวงเงินกู้ที่จะเข้าร่วมโครงการนี้ได้ครับจะต้องเป็นบ้านที่ราคาไม่เกิน สาม ล้านบาทเท่านั้นนะครับวัตถุประสงค์ครับก็สามารถซื้อบ้านซื้อคอนโดได้อันนี้ไม่ได้ระบุนะครับว่าจะต้องเป็นมือหนึ่งหรือมือสองนะครับก็น่าจะได้ทั้งคู่นะครับ ระยะเวลาผ่อนของเขานะครับให้ผ่อนนานสูงสุด สี่สิบ ปีนะครับธอสเนี่ยคือสูงสุดจะ สี่สิบ ปีเป็น standard ของเขาอยู่แล้วนะครับและนะฮะจะต้องผ่อนไม่น้อยกว่า สี่ ปีนะครับสำหรับสินเชื่อตัวนี้ดังนั้นหมายความว่า สี่ ปีครับถึงจะสามารถรีไฟแนนซ์ไปแบงก์อื่นได้นะครับอ่ะไปดูดอกเบี้ยกันครับ อัตราดอกเบี้ยปีแรกนะครับจะอยู่ที่ สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปีนะครับปีที่สองครับจะอยู่ที่ สามจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปีครับและปีที่สามนะครับก็จะอยู่ที่ สี่จุดห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปีนะครับและสุดท้ายครับเฉลี่ย สาม ปีนะครับจะอยู่ที่ สามจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปีนะครับดีก็เป็นนะฮะอัตราดอกเบี้ยของสินเชื่อบ้านสานรักจากธนาคารธอสในปี สองห้าหกสี่ นี้นะครับตัวถัดไปนะครับเป็นสินเชื่อบ้าน Dream Home จากธนาคารธอสนะครับสินเชื่อตัวนี้ครับก็สามารถซื้อบ้านพร้อมที่ดินซื้อคอนโดหรือปลูกสร้างบ้านได้หมดเลยนะครับและนะครับจุดเด่นสำคัญของสินเชื่อตัวนี้ที่ผมชอบนะครับคือดอกเบี้ยเขาจะเป็นแบบ fix ไปเลยครับสามปีแรกเนี่ยให้เป็น fix ไปเลยไม่มีเป็น เอ็ม อาร์ อาร์ ลบเลยนะครับอ่ะเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับระยะเวลาผ่อนนะครับของสินเชื่อ Dream Home ตัวนี้ให้ผ่อน สี่สิบ ปีครับและจะต้องผ่อนกับเขานะครับไม่น้อยไปกว่า สาม ปี หก เดือนด้วยกันนะครับสำหรับอัตราดอกเบี้ยนะครับอัตราดอกเบี้ยเนี่ยมันจะคงที่ สาม ปีแรกเลยครับคือจะอยู่ที่ สามจุดสามห้าเปอร์เซ็นต์ ครับดังนั้นดอกเบี้ยเฉลี่ย สาม ปีแรกเนี่ยก็อยู่ที่ สามจุดสามห้า นะครับก็ต้องถือว่าโอเคนะและสำหรับคนที่ไม่ชอบความผันผวนของอัตราดอกเบี้ยเงี้ยครับรู้สึกว่าเออให้มัน fix ไปเลยเนี่ย สินเชื่อ Dream Home ตัวนี้ก็น่าจะเป็นอีกหนึ่งตัวที่ตอบโจทย์นะครับอ่ะเนี่ยครับเขาบอกนะครับว่าผ่อนเนี่ยฮะเริ่มต้นเนี่ยล้านละ สองพันแปดร้อย บาทต่อเดือนเท่านั้นเองนะครับก็ผ่อนเบาๆนะแต่ก็ต้องย้ำครับว่าการที่ผ่อนเบาๆแบบนี้ครับมันก็จะไปเป็นดอกเบี้ยเยอะนะฮะถ้าเป็นไปได้ก็พยายามโปะให้ได้มากที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้นะครับเนาะอืมโอเคไปต่อตัวต่อไปครับ สินเชื่อตัวต่อไปเนี่ยเป็นสินเชื่อ All Home นะครับก็สำหรับการซื้อบ้านหรือคอนโดนะครับเขามีเงื่อนไขนิดนึงครับถ้าเกิดว่าซื้อบ้านหลังแรกนะครับในจำนวน แอล ที วี เต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยและราคาไม่เกิน สิบ ล้านบาทเนี่ยนะครับก็จะได้ดอกเบี้ยชุดพิเศษชุดนี้มานะครับไปดูกันนะครับอัตราดอกเบี้ยชุดพิเศษชุดนี้นะครับก็จะได้นะครับถ้าเป็นลูกค้ารายย่อยนะปีแรกครับจะอยู่ที่ สามจุดศูนย์ห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปีครับปีที่สองครับจะอยู่ที่ สี่จุดศูนย์ห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปีครับและปีที่สามครับจะอยู่ที่ สี่จุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปีครับดังนั้นนะครับอัตราดอกเบี้ยเฉลี่ยสามปีแรกเนี่ยจะอยู่ที่ สามจุดเจ็ดแปดเปอร์เซ็นต์ ต่อปีนะครับสำหรับสินเชื่อบ้าน All Home ตัวนี้นะครับและสินเชื่อบ้านตัวสุดท้ายนะครับของธอสคือสินเชื่อบ้าน Developer นะครับก็คือเป็นสินเชื่อบ้านสำหรับโครงการจัดสรรที่เข้าร่วมโปรโมชั่นกับตัวโครงการนะครับระยะเวลาผ่อนครับนานสูงสุด สี่สิบ ปีครับแล้วก็ต้องผ่อนไม่น้อยกว่า สาม ปี หก เดือนนะครับสำหรับสินเชื่อบ้าน Developer นะครับ มาดูอัตราดอกเบี้ยกันครับอัตราดอกเบี้ยนะครับปีแรกครับจะอยู่ที่ สองจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปีครับปีที่สองครับก็จะอยู่ที่ สองจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปีฮะอันนี้เป็น เอ็ม อาร์ อาร์ ลบนะครับพอลบออกมามันได้ สองจุดเก้า นะครับปีที่สามครับก็จะอยู่ที่ เอ็ม อาร์ อาร์ ลบ สองจุดสี่ ครับอยู่ที่ สามจุดเจ็ดห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปีครับเฉลี่ยแล้วครับสามปีแรกเนี่ยจะอยู่ที่ สามจุดหนึ่งแปดเปอร์เซ็นต์ ต่อปีนะครับและทั้งหมดนี้นะครับก็เป็นนะครับรายละเอียดของสินเชื่อบ้านจากธนาคารธอสธนาคารอาคารสงเคราะห์ในช่วงครึ่งปีหลังนะครับไปจนถึงวันที่ สามสิบ ธันวาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับก็ต้องบอกว่าแต่ละตัวครับมีอัตราดอกเบี้ยที่แตกต่างกันครับมีการคิดคำนวณเงินผ่อนที่แตกต่างกันรวมไปถึงมีเงื่อนไขข้อกำหนดที่แตกต่างกันครับบางคนอาจจะไปเข้าเงื่อนไขของสินเชื่อตัวหนึ่งบางคนอาจจะไปเข้าสินเชื่อเงื่อนไขของอีกตัวหนึ่งครับดังนั้นครับก็ลองพิจารณาแล้วเลือกสินเชื่อที่มันเหมาะกับเราที่เรารู้สึกโอเคนะครับรายละเอียดเพิ่มเติมครับสามารถไปสอบถามได้ที่ธนาคารธอสทุกสาขานะครับหรือว่าไปดูข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่หน้าเว็บไซต์ธนาคารธอสนะครับคืออย่างนี้นะครับปีนี้เนี่ยองค์ประกอบหลายๆอย่างครับมันเอื้ออำนวยเหมือนมันจะผลักดันให้เราไปซื้อบ้านสักหลังหนึ่งซะเหลือเกินใช่ไหมครับแต่ผมก็อยากจะบอกทุกคนอย่างนี้นะครับว่าอยากให้มองเรื่องโปรโมชั่นส่วนลดรวมไปถึงดอกเบี้ยที่มันถูกอะไรพวกนี้ครับให้มันเป็นแค่โบนัสพิเศษเพิ่มเติมครับกลับมาเรื่องหลักเรื่องที่เราคุยกันมาตลอดครับว่าก่อนที่เราจะตัดสินใจซื้อบ้านสักหลังหนึ่งเนี่ยครับอยากให้เรามาตรวจสอบความจำเป็นกับความพร้อมของเราก่อนครับสองเรื่องนี้สำคัญมากเรื่องแรกคือเฮ้ยวันนี้เราจำเป็นต้องซื้อบ้านจริงหรือเปล่าหรือถ้าวันนี้เรายังอยู่กับครอบครัวได้เราอาจจะอยู่กับครอบครัวไปก่อนไหมหรือถ้าวันนี้คุยกับแฟนแล้วว่าเช่าไปก่อนไหมเพราะว่าอนาคตอะไรมันก็ไม่แน่ไม่นอนวันนี้รายได้เราก็ไม่รู้จะหายไปตอนไหน เนี่ยครับเป็นการตรวจเช็คความจำเป็นนะครับหลังจากที่เรารู้แล้วว่าจำเป็นหรือไม่ครับมาดูอีกเรื่องครับเรื่องนี้สำคัญไม่แพ้กันเลยนะเรื่องนี้คือความพร้อมครับความพร้อมเรื่องอะไรล่ะความพร้อมเรื่องการเงินครับก่อนที่จะซื้อบ้านผมจะพูดย้ำเสมอนะครับว่าเราควรเตรียมเก็บเงินสำรองเงินสำรองเงินสำรองนะครับจำนวนเงินสำรองที่ผมแนะนำให้ทุกคนเก็บกันนะครับเอาง่ายๆเอาแบบขั้นต่ำที่สุดครับคือควรจะมีหกเท่าของเงินผ่อนนะครับบ้านที่เราจะซื้อราคาเท่าไหร่ครับไปคำนวณเงินผ่อนมานะครับว่ามันผ่อนต่อเดือนเท่าไหร่ถ้าคำนวณไม่เป็นลองไปดูคลิปในช่อง YouTube นะครับอธิบายไว้อย่างละเอียดเลย พอคำนวณได้แล้วครับเราก็เก็บเงินก้อนนั้นให้ได้ก่อนสักหกเท่าของเงินผ่อนพอได้เงินก้อนนั้นแล้วครับจะไปซื้อบ้านหรืออะไรเนี่ยมันจะซื้อด้วยความสบายใจซื้อด้วยความอุ่นใจนะครับเนี่ยเป็นสองเรื่องหลักๆครับความจำเป็นกับความพร้อมครับเป็นเรื่องที่ผมอยากให้กลับมาคิดกลับมาพิจารณาก่อนเสมอนะครับโปรโมชั่นส่วนลดหรืออะไรต่างๆพวกนี้ครับอยากให้มองเป็นแค่ส่วน extra ส่วนเสริมแค่นั้นเองนะครับดังนั้นครับในวิกฤตแบบนี้นะครับในสถานการณ์แบบนี้นะสำหรับคนที่เตรียมความพร้อมวางแผนไว้แล้วผมก็ต้องบอกว่าเป็นโอกาสทองจริงๆนะครับที่จะซื้อบ้านสักหลังนึงนะครับก็หวังว่านะฮะคลิปนี้จะเป็นประโยชน์สำหรับทุกคนนะครับที่กำลังวางแผนจะซื้อบ้านในช่วงปลายปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้ครับสุดท้ายก่อนจากกันไปนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับเพื่อไม่ให้พลาดคอนเทนต์ดีๆที่จะเอามาเล่าที่จะเอามารีวิวให้ทุกคนฟังกันอีกเรื่อยๆนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมวิน Guru Living ครับสวัสดีครับ